สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ สำหรับคลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ปกตินะครับวันอาทิตย์ของเราจะ ปิดบริการนะครับเร็วหน่อยนะครับก็คือ 16 นาฬิกาหรือ 4 โมงเย็นนะครับก็จะแยกย้ายกันแล้วนะครับมุมออนกลับบ้านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันก่อนเลิกร้านด้วยกันประมาณบ่าย 3นะครับหลังจากบริการลูกค้าทุกท่านเสร็จนะครับล้อตรงนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นนะครับลาย TE 37นะครับสเปค6รู114.3นะครับสเปคของมันนี่คือใส่นิสสันนาวาร่ากับเทอร่าเท่านั้น นะครับบอกได้เลยว่าเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็น6รูเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่6รูจะเป็นของรถกระบะกับรถตู้อย่างเดียว นะครับแต่ที่มันพิเศษคือมัน6รูเล็กนะครับมันเป็นของนิสสันนาวาร่า นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ TE 37นะครับมองกลับกัน ล้อตัวนี้หายาก นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอกันก็จะเป็น6รูมาตรฐานทั่วไป นะครับนาวาร่าอยากใส่ล้อแบบนี้ ถ้าหาล้อสเปคนี้ไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเห็นคือเอาล้อสเปค6รูมาตรฐานแล้วก็มาใส่อะแดปเตอร์นะครับแปลง นะครับจาก6รูมาตรฐานเป็น6รูของนาวาร่าแล้วค่อยใส่แต่ล้อตัวนี้มาใส่ได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ18นะครับกว้าง8นิ้วครึ่งนะครับงานทั่วไปครับตัวนี้ออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่30นะครับออฟเซ็ต30นะครับเป็นล้องานทั่วไปนะถ้าผมเดาก็งานเพื่อนบ้านแล้วนี่แหละครับส่วนใหญ่ นะครับสติกเกอร์ก็ขาดขาดร่อนๆไปตามกาลเวลาแต่ถ้าอยากได้ใหม่เดี๋ยวผมแปะให้ได้ นะครับล้อชุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าซื้อพร้อมยางนะครับจบได้ในราคาไม่แพงนะครับถามว่าทำไมเพราะว่าเราเทิร์นมาราคาไม่สูงครับแล้วก็ส่งต่อให้นะครับพี่ๆสนใจทักมาได้นะครับลองมาดูสินค้าร้านเราก่อนได้ก่อนที่จะไปซื้อของใหม่ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ